ขอเสียงปรบมือต้อนรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ขอเสียงปรบมือต้อนรับรองอันดับสองนะครับโฮเซ่ซากาโด นครราชสีมานี่คือศึกใหญ่ ของนครหลวงโปรโมชั่นและเป็นศึก ที่น่ากลัวพอสมควรนะครับเพราะว่าโฮเซ่ซันกาโดนั้นดูจากสถิติแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับ เขาอายุน้อยกว่าเราสองปี ศรีสะเกษปีนี้ยี่สิบแปดแล้วเนี่ยที่ซันกาโดนั้นยี่สิบหก
ก็น่าสนใจนะครับแฟนๆอย่าละสายตาจากช่องเจ็ดสีนะครับเราด้านซ้ายสั้นกว่าครับเจ้าแหลมศรีสะเกษ ดีกรีนี่เป็นรองหมายเลขหนึ่งของ ดับเบิลยู บี ซี แม่เขาให้สัมภาษณ์ว่าชอบต่อยกับของยาวๆของสูงๆครับคุณอัญชัย
ครับ
จะเป็นอย่างที่เขาชอบหรือเปล่า
ยกแรกนี่ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ถ้าน็อกได้ครับศรีสะเกษจากนายห้างเชิดชัยบุญญานันท์เสือสิบเอ็ดตัวครับโฮเซ่ซากาโดครับ ฉายาชูก้านะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับสี่ยกชนะ สามสิบสี่ นะครับ เสมอ สอง แพ้ สอง ไม่แพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับ น็อก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ฉายาว่าชูก้าครับ มาจากเมือง คูรูเซลนะครับ ในควินตานารูเม็กซิโกครับ เกิด สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬามวยโลกนะครับ
เอาละครับ
เอาละครับ ลุยแล้วครับศรีสะเกษ
เราเบอร์หนึ่งเข้าเบอร์สองครับผู้ชนะเท่านั้นครับที่จะได้เข็มขัด
ต้องบอกว่าแฟนๆแน่นฮอแล้วนะครับขณะนี้ ในอาคารลิปตพัลลภสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่นครราชสีมา เมืองมวยอยู่แล้วครับโคราช ยักษ์สุขคือต้นกำเนิดของโคราชครับ เอ้าแล้วครับบวกแล้วครับเจ้าแหลมศรีสะเกษโอ้โหใจร้อนไปถึงไหนครับคุณชัยทัศน์
ไม่นี่จุดติดเลยนะครับพอเป้งนี่จุดติดเลยครับ
ต้องบี้ติดเร็วเลยครับเพราะว่าเขาเป็นมวยสูงยาวมากนะครับสูงกว่าเราเยอะแล้วก็ข้อสำคัญเป็นนี่แหละครับลำตัวเป็นจุดอ่อนหรือเปล่า
โอ้โห แม่
อืมน่าจะ
จ้วงลำตัวเลยครับ รางวัลพิเศษมาแล้วครับนายห้างเชิดชัยนกยกแรก ห้าพัน พระเครื่องคุ้มโลดสุพรรณอีก
น่าจะ
สามพัน บาทครับพี่เลิศเอาแล้วครับลำตัวอย่างเดียวอุ้ยเอาครับ
น่าจะ น่าจะได้เชียร์กันสนุกแน่ครับ
โอ้โห แม่วันนี้มาแบบอยากจะปิดเกมสั้นๆเลยครับเจ้าแหลม
บี้แล้วโอ้ย้
โอ ย
มั่นใจนะครับ
แม่ ต้องระวังครับเรานั้นสั้นกว่าครับต้องมุดใต้ท้องแขนลงไปนะครับ
เพื่อโอกาสนะครับในการชิงแชมป์โลกอีกครั้งกับคาร์ลอส คูเอดาสนะครับ และทางซอกาโดนี่เคยเสมอกับคาร์ลอส คูเอดาสมาแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห แม่สั้นครับแต่ว่าเดินกล้าเดินมากนะครับ ศรีสะเกษวันนี้
มา มาแบบมีความหมายมีความมุ่งมั่นครับคุณชัยทัศน์ดูเจ้าแหลมครับกล้าต่อยกล้าออกนะครับ
ไม่เกรงใจเบอร์สองครับว่ากันอย่างนั้น
ครับ
แฟนๆถูกใจแล้วครับในฮอลิปตาพันลบวันนี้เดี๋ยวได้ดูมวยไทยอีกห้าคู่นายกแหลมทองวัฒนาสนับสนุนครับจากภัคพรก่อสร้าง
ดีกรี
เรื่องของคู่มวยไทยขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้โห ลุยแหลกต้องรีบเก็บให้เร็วที่สุดครับเพราะว่า ของแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับอันตรายนี่แหละครับโอ้ยต้องระวังซ้ายด้วย ซากาโดยังจับทางไม่ได้นะครับตอนนี้ยังตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันครับศรีสะเกษลุยก่อน
หมด
หมดยก
กลับมาชมกันต่อนะครับ นี่เป็นผลงานในยกแรกครับ ซึ่งเจ้าแหลมศรีสะเกษตัดสินใจเดินบุกก่อนเลยนะครับ เหมือนว่าเตรียมแผนจะเผด็จศึกให้สั้นๆยกสองแล้วครับขอบคุณบริษัทเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดหรือ ซี พี แผนความพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนเดอร์ซิน ชมต่อนะครับยกที่สอง
ดูครับ
เข้มข้นมากนะครับคู่นี้แผนของเจ้าศรีสะเกษ เดินนวดลำตัวตั้งแต่ยกแรกครับดูว่าจะทนได้หรือเปล่าลูกเจียดสีของโฮเซ่
สังเกตที่ยางกันฟันของซันกาโดนะครับ เหมือนว่าใหญ่ไปคับไปหรือเปล่าดูนะครับ
อ่าครับ ทนได้ทนไปครับนวดลำตัวสลับใบหน้าแม่วันนี้มาดุเลยครับคุณสันชัยศรีสะเกษ
ก็ โอ้โหต้องรีบปิดเกมเร็วครับเพราะว่านักชกรายนี้อันตรายนะครับเขาเป็นแชมป์อเมริกาเหนือ เอ บี เอฟ ด้วยแล้วก็ช่วงยาวมากครับปล่อยนานๆไม่ดีครับ นี่แหละครับลุยแล้วครับล่างสลับบนไปแม่ตอนนี้รู้สึกอย่างที่โอ้โหคุณชัยทัศน์บอกนะครับตอนนี้ยางกันฟันฮะ
ยางกันฟัน เกือบจะหลุดออกมาครึ่งหนึ่งนะครับแสดงว่าระบบหายใจนั้นเริ่มจะไม่ดีนะครับ แต่ว่าโอ้เรา แผนเลยครับแบบนี้ก็เป็นแผนเลยครับว่าเกมยาวๆนั้นเราจะตกเป็นรอง
โอ้โหวันนี้มาแบบดุเด็ดเผ็ดมันเลยนะครับ เน้นชายโครงเน้นขั้วหัวใจครับทนได้ทนไปครับโฮเซ่ ท่านพลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิครับวันนี้มานั่งลุ้นเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยครับบนปะรำพิธีนั่งอยู่กับพระท่านสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภ เอาครับลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับพี่น้องชาวโคราชทั้งหมดทั้งปวง
ใช่ซังกาโดเนี่ยต้องดูนะครับลักษณะเขาผ่อนหายใจด้วยการอ้าปากนะครับ
แหมมันเจอสภาพอากาศเมืองไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดินทางมาไกลเลยครับสามสิบกว่าชั่วโมงนะครับ
เดิมแล้วจะเดาว่าศรีสะเกษอาจจะเดาทางดูเชิงก่อนครับแต่ว่าที่ไหนได้ครับยกแรกนี่ใส่เต็มๆเลยนะครับไม่ได้ทันตั้งตัวครับโฮเซ่โดนลำตัวอีกแล้วโอ้โหหายใจทันหรือเปล่าอย่างที่คุณชัยทัศน์เรียนไว้ขึ้นหน้าครับเอาแล้วครับ
ก็เลยแล้วครับ ยางกันฟันจะหลุดนะครับดูนะครับ
ครับ โอ้โหดูครับลุยต่ออีกมา
เป็นไปได้ไหมครับที่โดนแล้วเหนื่อยเป็นไปได้ไหมครับที่โดนแล้วเหนื่อย
โอ้โห ต้องระวังครับเขายังมีสวนมีโต้ครับช่วงแขนนี่เขายาวกว่าเราครับบวกไปบวกมานี่ต้องระวังครับอาจจะถึงก่อนครับนี่ครับมาแล้วครับไม่ใช่งานง่ายของเจ้าแหลมศรีสะเกษนะครับวันนี้
โอ้ ต้องโยกเข้าไปนะครับโยกศีรษะเข้าไปก่อน เดินเบียดเข้าไปครับโอ้โห แหม่ซากาโดครับปล่อยให้อยู่วงนอกไม่ได้นะครับระยะไกลนี่อันตรายครับโอ้โหนี่ครับตัดลำตัวด้วย
โอ้ แม่ฮุกขวาแคบๆโดนกระโดงคางครับอ้าวครับ
ศรีสะเกษก็กล้าบวกนะครับ
ลำตัว
หมดยกสองเข้ม ผลงานยกที่สองนะครับ ก็ถือว่าศรีสะเกษนั้นตัดสินใจกล้ามากนะครับที่จะแลกกับซังกาโดที่ยาวกว่าขึ้นยกสามแล้วนะครับ ขอบคุณยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังโกจับตราแปลงสิบันคู่เป็นยาแผนโบราณ ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชทุนชิวจำกัดผลิตภัณฑ์เอวาบริษัทโกมิสโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียนบริษัททวินสเปเชียลจำกัดและบริษัททางยาตราใบห่อจำกัดยาเม็ดบรรเทาลิซิโดนทวารหนักตราใบห่อเป็นยาแผนโบราณขอบคุณท่านสุวัฒน์ลิปตะพันลบนะครับรวมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคุณบุญยืนคำหงขอบคุณครับ
ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนครับเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติครับที่สนาม แปดสิบ พรรษาที่นครราชสีมาแห่งนี้ครับพระท่านสุวัสดิ์ลิปตะพันลบเรียนนักกีฬาทั้งหลายพบกันเวลา หกโมงเช้าครับ
เดินยังเดินได้ใจอยู่นะครับแต่ก็มีความเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับว่าว่าเราสั้นกว่าคุณสันชัยเขายาวกว่าเรียกว่าวัดขึ้นมาก็โดนเลยครับ
ครับ ต้องพยายามต้องพยายามเดินเบียดให้ติดนะครับต้องน็อกให้ได้ครับยังมีกำลังใจนะครับครัวคุณสาหร่ายนะครับยาบน้ำเซ็งเซ็งอิวและรวมทั้งกาแฟเฉลิมพลมาลาคำและน้ำเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณพันธิปัสสร้างวังวานด้วยนะครับ
วันนี้นายกแหลมทองวัฒนาจากภัคพรก่อสร้างครับสนับสนุนคู่มวยไทยแล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นด้วยครับป๋าลอฮาเล่สจกันสสอนุสรณ์วงวันลุ้นอยู่ที่ลงพาวุนครับสนับสนุนคู่มวยไทยมาอีกห้าคู่
เริ่ม footwork เร็วขึ้นนะครับซากาโด
อ่ะ
เหมือนจะหนีแล้วครับแล้วคอยดัก
โอ้โห แม่ต้องระวังต้องระวังครับคุณยายทัศน์
หนีแล้วคอยดัก จำนวนหมัดอยู่ที่เราครับ
ประเภท
จำนวนหมัดอยู่ที่เรา
ล่อเสือเข้าถ้ำครับใช้แรงก็อย่าพร่ำเพรื่อครับเจ้าแหลมศรีสะเกษ
กรรมการเตือนว่าเป็นลักษณะดึงลงมานะครับเกี่ยว
โอ้วันนี้พี่น้องชาวโคราชล้นฮอแล้วนะครับเผลอแวบเดียวครับ มากันล้นหลามเลยครับวันนี้
โอ้ย
โอ้โหซ้ายโดนเต็มกกหูอีกแล้วครับโฮเซ่
ดูท่าทางเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับซากาโด
ก็เป็นมวยที่ทนทรหดนะครับก็แพ้น็อกมาแค่ครั้งเดียวครับจากสองครั้ง
ไม่แน่จริงก็มาอยู่หมายเลขสองจากเม็กซิกันนะครับรายนี้ ดูครับสไตล์ การเข้าออก footwork คุณสันชัยซ้ายหน้านี้ต้องระวังครับทิศแหลมของเราเพราะว่าเขายาวกว่าเราเยอะ
ครับ ต้องระวัง คมด้วยนะฮะ
อ่า
เราพยายามเดินเบียดตัดลำตัวครับ เจ้าแหลมขยับเข้าไปอีกโฮเซ่ซากุโรตอนนี้ไม่อยู่นิ่งแล้วนะครับออกซ้ายออกขวา
แขนขายาวมากเลยครับ ไอ้นกกระยาง
หุ่นนี่เคยขึ้นไปชกในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มาแล้วด้วยนะครับครับซากาโดนี่ลดลงมาหนึ่งร้อยสิบห้า นั้นได้เปรียบเขาในความใหญ่ความยาวด้วยครับ นี่นะครับต้องเบียดติดอย่างนี้แม่แต่โฮเซ่นี่กวักเรียกตลอดนะครับ
โอ้โหแล้วครับโดน
โอ้ย
โอ้ยต่าง
มาซ้ายเต็มๆครับ
ต่างคนต่างแลกครับต่างคนต่างโดนหมัดหน้าครับแต่ว่าเขาแกว่งกว่าเราสั้นๆแคบๆของศรีสะเกษเอาครับ
น่าสนใจ
โอ้โหโดนคางโดนหน้าชักมีอาการครับโฮเซ่แต่ว่ามีฟื้นสวนกลับมาอุ้ยพักสักครู่ครับ
เข้มข้น เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่เจียวหนังปุ๋ยตรารถเก๋งปุ๋ยตราพระอาทิตย์คู่ปุ๋ยตราปลาหมอแดงและบริษัทแมนวูดอินเตอร์เทรดจำกัดรองเท้าแมนวูด
ชมกันต่อเลยนะครับแม่เกมยังมันดูเดือดครับ แล้วก็น็อกได้นะครับครัวคุณสารายครับระหว่างน้ำชงเชงอิ้ว สามพันบาทลุยเลยครับตอนนี้ศรีสะเกษ
อย่างกันฟันแทบจะหลุดออกมาแล้วนะครับ เหนื่อยหรือว่าครับครับ
ดูแล้วบีบหัวใจพอสมควรครับคู่นี้โอ้ยซ้ายแม่กระดอนครับโฮเซ่เอาแล้วครับโดนหน้าลำตัวจัดหนักจัดเต็มแล้วครับ สมกับสโลแกนช่องเจ็ดสีครับถึงใจถึงอารมณ์คู่คู่นี้
คัดแล้วคัดอีกนะฮะโอ้ช่องเจ็ดสีครับเอาลุย
หน้าหล่นเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่แต่ก็ความเหนียวหนึบของเขาครับแล้วก็ใหญ่เนี่ยครับ ก็เป็นงานหนักของศรีสะเกษซึ่งจะต้องไม่ท้อนะครับต้องทำต่อไป
ดูแล้วเข้มข้นครับมวยคู่นี้ห่างไม่ได้ครับเจ้าแหลมศรีสะเกษต้องใกล้ๆครับนี่ครับมาเป็นระยะเหมือนกันครับโฮเซ่ กระแทกแล้ววนออกไปดูสเต็ปเท้าดูสปริงข้อเท้าครับขานี่เล็กมากคุณหลานชัยแต่ว่าหนีเก่งนี้แล้วโอ้โดนขวาอีกแล้วครับ
ครับ
ฮุกขวา
โอ้โห
ยางกันฟันเกือบหลุดปาก
นี่แหละครับเรื่องระบบหายใจนะครับการหายใจที่ผิดกันระหว่างเม็กซิโกกับเมืองไทยครับ
โอ้โห
หลุดโอ้ย
เมาแล้วครับเมา
ก้นเตี้ยแล้วครับ
เมาแล้วเมาแล้วครับชุดนี้
ก้นเตี้ยแล้วครับ
ลงแล้วนะครับ
โอ้ดูแฟนๆไปไม่ไปครับไปไม่ไป
ไปหรือเปล่า
น่าจะอยู่แล้วครับ
ซ้ายเต็มๆแล้วครับ
น่าจะอยู่ครับ อีกชุดเดียวครับอีกชุดเดียว
เก๋าเกมครับนั่งบนเชือกเส้นที่สองครับโฮเซ่ยังเมาอยู่นะครับ
อีกชุดเดียวครับ
จัดหนักแล้วครับเจ้าแหลม
อีกชุดเดียว อีกชุดเดียวครับ
ยังเมา
สั้น
โอ้
อีกชุดเดียว
ไม่สั้น จบไม่จบจบ
โอ้
อีกชุด
ไม่จบ
โอ้
เดียว
เรียบร้อยครับ
จบแล้วครับ จบเลย
เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มากครับวันนี้
โอ้โห
จบเลยเด้อ
ได้ชิงแชมป์โลกอีกแล้วนะครับศรีสะเกษในไฟบังคับครับ
นี่แหละครับผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นแม่โชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์เสียหุยครับ
คน
ครับ
ทีมงานกระโดดกอดคอกันใหญ่ครับ
ดีใจ ผู้ที่ดีใจที่สุดน่าจะเป็นคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบนะครับวันนี้ พักชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาชมช็อตเด็ด ชมทั้งหมดนะครับนี่เป็นภาพช้า เป็นช็อตเด็ดจริงๆครับใครไม่ได้ชมยกสี่ถือว่า ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ครับนี่สุดแล้วนะครับ แล้วหมัดสองนี่ครับดาบสองดาบสามมาเลยครับแต่ก็ต้องทนนะครับซากาโดนั้นถือว่าสุดยอดนักทนเลยครับโดนขนาดนี้ ดูนะครับ เน้นๆทุกหมัด เน้นเกือบทุกหมัด สุดท้ายครับ ช็อตสุดท้าย อยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายฮุกซ้ายนะครับ ซ้ายเข้ากลางขวาแล้วตามด้วยฮุกขวาครับ ส่งซากาโดกองไปที่มุมนั่นนะครับ เป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สี่นะครับ ทนไม่ไหวครับล้มแบบยาวๆครับ พักอีกครั้งครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เราก็ได้แชมป์โลกนะครับ ของ ดับเบิลยู บี ซี Silver ชนะในยกที่ สี่ นะครับ Technical Knockout The Red Corner วินบาเวน ศรีสะเกษนะครับ นครหลวงโปรโมชั่น ในโอกาสนี้นะครับ ท่านสุวัสดิ์ลิปตาพันลบ ท่านรองผู้ว่าบุญยืนนะครับคำหง แล้วก็ในนามของทวรชมสาคร เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านพลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิ พร้อมทางคุณประเสริฐนะครับ บุญชัยสุขวันนี้ให้เกียรตินะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่า โอ้โห สุดยอดจริง ๆ นะครับ ศรีสะเกษนะครับ นครหลวงโปรโมชั่น ได้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งนะครับ ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสภามวย